เสร็จไปแล้วหม้อหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวไปแจกเพื่อนบ้านกันค่ะทุกคน เพื่อนบ้านข้างๆนี่แหละ สวัสดีค่ะทุกคนอ่ากล้องฉันเป็นอะไรนี่ <laughs> กลับมาตรงนี้ แมงหวี่เยอะมาก อันนี้นะคะ เป็นแป้งกล้วยทอดนะคะ ทุกคนดู อ้ำซื้อกล้วยมาหลายวันแล้วว่าจะทอดนะคะ ยังไม่ได้ทอดจนสุกเลยนะคะ ทุกคน จริงๆอ่า งอม อันนี้งอมไปนิดนึงนะคะ ทุกคนสุกไปนิดนึงนะคะ ว่าจะทอดตั้งแต่เมื่อวานวันก่อนแล้วค่ะกำลังดีนะคะ ไม่มีเวลานะคะ ทุกคน ก็เลยมาทอดวันนี้ <laughs> ต้องทอดแล้วแหละเพราะมันเหลืองแล้ว อันนี้อ้ำก็ซื้อมันมายังไม่ได้ปอกเลยนะคะ เดี๋ยวมาปอกกันค่ะ นี่ค่ะ กล้วยแป้งกล้วยทอดนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะใส่สูตรไว้ให้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเราอะอยู่อเมริกาใช่ไหมทุกคน สูตรมันก็ไม่ได้แบบตายตัวเหมือนที่ไทยนะคะ ของมันก็หาไม่ได้แบบง่ายเหมือนที่ไทยนะคะ แต่อ้ำก็พยายามสรรหามานะคะ เพราะว่า <laughs> เราก็อยากจะกินแบบ สูตรไทยแท้เนาะ เพราะว่าถึงจะอยู่ต่างประเทศหาวัตถุดิบอะไรก็ยากนะคะ แต่เราก็แบบ ยังอยากกินแบบของดั้งเดิมนะคะ ทุกคน อ้ำก็ไปสรรหามานะคะ ทุกคน เพราะว่าอย่างอ้ำเองอะไปตามสูตรใน YouTube ใช่ไหมทุกคน พวกแป้งเดี๋ยวนี้เขาก็มีแป้งสำเร็จใช่ไหมแป้งทอดกล้วยอะค่ะเขามีแบบสำเร็จเนาะเอ่อเราก็ไม่มีแบบเขาแต่อ้ำก็ไปเจอแป้งชนิดหนึ่งที่เขาบอกว่าทอดกล้วยทอดได้อะไรอย่างงี้นะคะ ทอดได้อ้ำก็เลยจัดมาลองดูนะคะ แล้วก็นี่ค่ะแป้งตัวนี้นะคะ ของน่าจะเป็นของเวียดนามหรือเปล่าทุกคนนี่นะคะ Fry banana นะคะ flour นะคะ ทุกคนก็เลยเอามาลองดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวอ้ำจะลองทำดูก่อนถ้าโอเค อร่อยอะไรยังไงเดี๋ยวอ้ำจะลง สูตรทุกอย่างไว้ให้เพื่อนๆนะคะอันนี้งาก็ไปได้มาจากร้านเวียดนามเหมือนกันนั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็ ขาดไม่ได้คือกากมะพร้าวนะคะ ทุกคนนี่ค่ะอ้ำก็ไปได้มาจากร้านเออเวียดนามนั่นแหละนะคะ <laughs> ร้านเอเชียเวียดนามสัญชาติเวียดนามนะคะ ทุกคนนี่ ใช้ไม่หมดนะคะ เก็บไว้ ใช้ต่อ นี่ค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมเดี๋ยวอ้ำจะลงไว้ให้นะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปปอกกล้วยปอกมันแล้วไปทอดกันนะคะ เสร็จไปแล้วหม้อหนึ่งนะคะ ทุกคน โอ้น่ากินมากเลยแต่ตรงนี้ไฟมืดนะคะ <laughs> อันนี้เป็นมันนะคะทุกคน อร่อย อร่อยมากเลยสูตรนี้ ใกล้มืดแล้วตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะทุกคนหน้าหนาวก็จะมืดไวนะคะ <laughs> ไฟก็จะแบบสลัวสลัวนะคะ ไม่ค่อยสว่าง ถึงตากล้วยแล้วค่ะทุกคน
So like,
กล้วยนางสวยมากอ้ำเลือกมาหวีสวยๆนะคะทุกคน
I was I was like in
หวี สวยดู
in comment number three hundred and something, and that's where I saw that.
นี่นะทุกคนกล้วยทอดอ้ำ <laughs> ส่องไฟกันเลยทีเดียวนะคะทำ เหลืออีกกระทะหนึ่งนะคะ กล้วยทอดมันทอด เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยทอดมันทอดอ้ำนะคะ เดี๋ยวอันนี้เอาไปให้บ้านน้องชายแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ ทอดไว้เยอะนะคะ กล้วยทั้งหวีเลย <laughs> แล้วก็มันอีกอะไรเงี้ย แล้วก็กินกันไม่หมดนะคะ ทุกคนที่บ้าน กินกันคนละชิ้นสองชิ้นแล้วมันก็มืดด้วยแล้วแหละ <laughs> ดึกแล้วนะคะ ไม่ดึกหรอกประมาณทุ่มเออประมาณหกโมงครึ่งเองนะคะ ตอนนี้ แต่ตอนนี้อากาศหนาวก็จะมืดไวนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปแจกเพื่อนบ้านกันค่ะ ทุกคน เพื่อนบ้านข้างๆเนี่ยแหละ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะแปะสูตรไว้ให้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ชาลี follow <laughs> เอามาให้เพื่อนบ้าน <laughs> ชาลี where you going? Hey. <laughs>
What, the dog's here or what?
Yeah, <laughs> the dog here.
What is this?
The banana chip
It's,
and
it's banana and yam.
Banana and yam?
yeah, fry.
Deep fried.
No.
It smells good. Hello.
No, Charlie.
Huh?
Charlie want to go inside.
Yeah.
I got something for you.
มาให้เพื่อนบ้าน <laughs> ใช่
The banana and yam. No, this is not for you.
น้องชายไม่อยู่ น้องชายกับสะใภ้ไป ซื้ออะไรไม่รู้ แล้วก็แจกไปให้เพื่อนบ้าน ยังเหลือนะคะที่บ้านก็ยังเหลืออยู่เดี๋ยวค่อยให้พวกนาง นี่คุณลุงที่ชอบไปตัดหญ้าหน้าบ้านให้นะคะ Cherry.
How you doing?
Hey, how are you? Fine.
<laughs>
My wife made this for y'all.
Oh, thank you so much.
แจกหมดเรียบร้อยค่ะทุกคนกลับบ้านกันค่ะ มาเชอรี่ let's go home. <laughs> แจกเพื่อนบ้านหมดแล้วนะคะทุกคนเหลือแค่นี้นะคะ ไว้กิน นี่แหละค่ะทุกคนนะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอ้ลืมบอกไปเลย เอ๊ะแต่อ้ำก็บอกไปเบื้องต้นแล้วเนาะอ่านี่ค่ะ เอ่อมะพร้าวขูดนะคะสำเร็จรูปนะคะ พวกงาพวกงาหาหาง่ายอยู่ค่ะ แล้วก็แป้ง แป้งอันนี้นะคะ ทุกคนแป้งทอดกล้วย ร้านเอ่อเวียดนามนะคะ เดี๋ยวอ้ำอ้ำไปหารูปแล้วเดี๋ยวลงรูปไว้ให้นะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย